วันนี้เราขึ้นเขามาหาเห็ดนะครับ ข้างหน้าก็จะมี คนมาเดินนะครับ เพราะว่าฝรั่งที่นี่ก็ชอบเดินนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ1 กิโลครับจะถึงจุดมุ่งหมายนะครับ เดี๋ยวตามไปเลยครับผม นี่ก็มาหาเห็ดได้พี่น้องรถครับ มีแต่รถมาหาเห็ดครับผม หาจนไปแล้วนะครับ อันนี้ที่มาสายจังหน่อยครับมาฮอดเที่ยงครับผม บรรยากาศถนนขึ้นเขาครับ ต้นไม้สวยงามครับร่มรื่น ไม่มีปุ้ยปี้นะครับ เมารถครับดูหน้าตา ไม่พูดไม่จาเมารถสาวแรก
เช้าค่ะลูก
เช้ายัง สวัสดีจ้าโอ้ย เมารถครับ
อะไรแปลว่าอะไร
อันนี้เป็นภูเขาด้วยพี่น้อง ภูเขาที่มาหาเห็ดครับนี่ ข้างๆถนนนี่เป็นเหวครับ แปว นี่เป็นข้างหน้าครับข้างหน้าภูเขาสูงครับ ต้นไม้บ้านนี้ก็ ปีก่อนๆมันล้มนะพี่น้องเขาได้มาตัดครับผม โดนพายุครับ ข้างทางนี่ตัดหมดเลยครับเพราะว่ามันล้มนะ เดี๋ยวไปต่อครับผมอีกแป๊บนึงก็ถึงแล้วครับจุดหมาย กำลังขึ้นเขาครับพี่น้อง แม่บ้านกับสาวแหล่ไปแล้วครับ ข้างบนเนี่ยจะเป็น ลานเพลินเด้อพี่น้อง แต่ช่วงแรกเนี่ยที่สั้นแน่จังหน่อยนะครับ เพราะว่าเห็ดมันข้างบนมันก็จะหลายครับถ้ามันออกนะครับ ทีนี้มาทำอะไรวันนี้ หาเห็ดค่ะไหนดูสิ มีจักดอกบ่เนาะไหนนะมีจักดอกบ่เนาะไหนดูสิ ตอนนี้ก็พักกินข้าวแล้วพี่น้องเพราะว่า เด็กสาวแหลกก็หิวข้าวนะครับ เพราะว่าขึ้นมานี่ก็เที่ยงพอดีพี่น้อง เดี๋ยวกินข้าวแป๊บนึงครับเดี๋ยวย่างต่อครับผมอาหารสาวแหลกมีอะไรครับวันนี้ไหนดูสิป้าดูสิลูก
ค่ะเลยลูก
ว้าวไข่เจียวเลยลูก
ไข่เจียวค่ะ
คนหิวข้าวฮะ อาหารของเราครับน้ำพริก ผักลวกแล้วก็ บักแตงเลยพี่น้อง นี่ครับปลาทอดกรอบ ไข่เจียวข้าวสวยร้อนๆมาครับพี่น้อง อาหารครับผม รวมมิตร ป่นปลาน้ำพริกลวกผักแตงสดพี่น้อง แซ่บครับ อร่อยค่ะ บ่ได้หาเห็ดดอกพี่น้องมื้อนี้
E papà.
โอ้เจอแล้วครับพี่น้องโอ้โหดอกแรกของเราวันนี้ครับ มันเพิ่งออกครับพี่น้อง
Guarda, un ghetto si può cogliere.
สี
Allora si può cogliere.
วันนี้เก็บไหมลูก
ค่ะ
ไหนที่มันเก็บลูกเก็บสิในกระเป๋าเช็ดตัว No amore mio
<laughs> No capace.
แมว signore basta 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 signore โอ้พี่น้องเอ้ยตาลิตน ดอกขาด Signore mio
Io non sono capace.
Perché non capace dice papàลูก Non capace vieni papà
Guarda.
Signore ดอกแรกของเราครับ มุนอุยปุย Signore นี่ หัวขาดวันนี้ไม่ต้องเก็บนะลูกทีหลังบอกปลานะ ถ้าเก็บไม่เป็นนะครับบอกเบนนี่ เก็บสิเก็บดีๆดึงมาลูก กูซิยูสลูโชว์สิโชว์ท่านผู้ชมดูสิครับโอ้บอกก็บอก ถึกปิดไปหนังเลยโชว์ยิ้มยิ้มหน่อยแล้วยิ้มให้ท่านผู้ชมหน่อยโอ้เก่งมากค่ะ เห็ดอะไรคะลูก เห็ดอะไรคะเห็ดเพกค่ะ
เห็ดพริกค่ะ
โอ้เก่งมากไปเดินต่อค่ะ มาเมืองเห็ดเพกพี่น้อง เห็ดเพกก็จะออกประมาณนี้เลยครับ ออกใน หญ้ามอดครับผม เดี๋ยววันนี้ป้าตัดนี่ก่อนลูก นี่ครับพี่น้อง กำลังอวบๆมันโดนน้ำนะครับ โดนน้ำเมื่อวานนี่ ตัดขาเห็ด โอ้โห เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปเดิน นี่จะเห็ดเพกพี่น้อง เห็ดเพิงได้ดอกเดียวครับ เห็ดเพก กำลังออกดอกน้อยๆครับ เอาไปแกงพี่น้อง ตัดขาจังน้อยพี่น้อง แกงใส่บวบแมลง ครับดอกน้อยพี่น้อง ดอกเล็กๆอาสิ่งเนี่ยป้าลองเห็ดลูกเดี๋ยวมันจะช้ำค่ะ
No, questo no, papà.
เอาใบไม้ปิดไว้ลูกมันโดน
เดี๋ยวมันโดนอะไรคะ
ดอกเล็กๆเดี๋ยวมันช้ำลูก
เดี๋ยวมันโดนแดด
โดนแดดอยู่ เห็ดเพกครับพี่น้อง4 ดอกครับผม ช่วงนี้เห็ดเพกมันจะหลายได้พี่น้อง เห็ดเผิ่งก็บ่ค่อยหลายปานใดครับผม งามๆครับพี่น้องมันจะเห็ดเพกนะพี่น้อง เห็ดเพกออกหลายครับช่วงนี้ ไปย่างต่อครับพี่น้อง เห็ดแดงครับพี่น้อง เน่าแล้วครับผม นอนจอนะครับ เอาไว้ให้มันเกิดปีหน้าครับผมเอาดึงขาลูกดึงเอาดำๆมันออกลูก เห็นหญ้าดำๆไหมดึงออกค่ะ โอเคค่ะ ใส่ตะกร้าค่ะ บราวะค่ะไปเดินต่อนี่ก็เป็นมือแรกนะครับพี่น้องที่หยุด อยู่บ้านครับหยุดเดือนนึงครับ วันนี้ก็เลยพาแม่บ้าน มาย่างปลาครับเพิ่นอยากมาย่างครับ สี โอ้ยสูงเยอะเลยลูก โอ้โหสีดึงมาดึงมาเร็วๆ เก่งค่ะเอาใส่ตะกร้าลูก เก่งค่ะไป สภาพป่าแล้วพี่น้องมาหาเห็ดมานี่ครับผม เป็นจะมีครับมันโล่ง ป่าโล่งดีครับ แต่มันก็ยังออกไปทันหลายเลยพี่น้องต้องย่างในจักหน่อย ส่วนมากเห็ดเพกครับ เห็ดเผิ่งเฮาก็เพิ่งได้ดอกเดียวได้พี่น้องมานี่ เดี๋ยวตอนนี้ก็สิพา สาวแหล่ กับแม่บ้านขึ้นไป มังงัวครับเพราะว่าข้างบนเขามีบ่าอยู่ครับ มีบ่ามีโรงงัวเห็ด ฉีดนะพี่น้อง เดี๋ยวตามไปมองน้ำกันได้พี่น้องได้ว่ามัน สวยงามบ่ข้างบนนะครับ ตามไปเลยครับข้างนอกร้านก็จะเป็นโต๊ะนั่งได้พี่น้องโต๊ะนั่งสำหรับ ลูกค้ามากินนะฮะเหนื่อยไหมคะ
Hi, Nega.
ไม่เหนื่อยก็ว่า
แมลงวันยังเยอะนะ
มันจะเหนื่อยได้ไงมันไม่ได้เดิน
อ๋อเธอก็ป้าเธอก็เดินอยู่
ขี่แต่ของ นี่ได้พี่น้องกาแฟครับผม
Why?
กาแฟกับของหวานนะครับ
อันนี้มาแล้วปะ
แม่บ้าน สั่งมา เดี๋ยวจะพาย่างไปมังบรรยากาศข้างบนนะครับพี่น้อง
อันนี้ไม่ใช่ป่วยแล้วนะ
ขึ้นมาเมืองธรรมชาติบนภูเขาได้พี่น้อง ข้างล่างนี่สวยงามนะครับเพราะปีที่แล้วมาก็มัวมาเก็บเห็ดครับ บรรยากาศบนเขาพี่น้องเอา บรรยากาศงามๆมาฝากครับผม นี่ก็เป็นฟาร์มงัวนะพี่น้องฟาร์มงัวบนเขาครับที่ ช่วงหน้าร้อนเขาเอาเตี๋ยวงัวขึ้นมานะครับ อยู่ในกระเทียมชีสพร้อมด้วยพี่น้อง เฮ็ดชีสเฮ็ดสลามมันคล้ายๆหม่ำบ้านเฮานะครับ สาวแรกเราก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ ใกล้ถึงยอดเขาแล้วครับ เธอก็จะเด็ดดอกไม้ไปด้วยครับ เหนื่อยนะครับสาวแรกมาขี่คอป้าเลย ใกล้ถึงแล้วค่ะ
เดินมาทั้งวัน
ขึ้นมาก็จะถึงยอดนะครับอีกนิดเดียวครับ ไอ้แนมลงไปจะเป็นคอกงัวพี่น้อง คอกงัวฟาร์มงัวที่เขามาเลี้ยงนะครับ
Mama.
ย่างกลับแล้วพี่น้อง อ้อมเขามามังเห็ดข้างหลังนะครับมันบ่ทันขึ้นนะครับ
Ay, Papa,
น้องฟ้าเย็นจะลุกไป กลับบ้านแล้วค่ะ